นายกสั่ง 8 กระทรวง อนุทิน รายงานผลสอบตึก นายกสั่ง 8 กระทรวงเร่งแผนรับมือภัยพิบัติ อนุทิน รายงานผลสอบตึกสตง.ถล่มพรุ่งนี้ จากเหตุการณ์อาคารถล่มของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินล่าสุดนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเตรียมรายงานผลการสอบสวนต่อนายกรัฐมนตรีในเช้าวันพรุ่งนี้ 8 เมษายน 2568 ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อหาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาในอนาคต นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้เร่งสรุปผลการสอบสวนภายใน 7 วันและจะรับฟังข้อมูลเพื่อหาข้อสรุปนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป นอกจากนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ 8 กระทรวงเร่งจัดทำแผนและมาตรการรับมือภัยพิบัติต่างๆโดยมีการแบ่งหน้าที่และกำหนดขั้นตอนการทำงานอย่างชัดเจนโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน โดยสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศเร่งศึกษากับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศในพื้นที่เสี่ยงภัยอาทิญี่ปุ่นนิวซีแลนด์อิสราเอลและประเทศในสหภาพยุโรปเพื่อนำมาปรับปรุงแผนรับมือของประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขได้รับคำสั่งให้เตรียมแผนรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติอุบัติเหตุและอุบัติภัยสำคัญโดยเน้นระบบโรงพยาบาลสนามการปฏิบัติตัวและการส่งต่อผู้ป่วย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้รับคำสั่งให้เร่งสื่อสารกับนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยกลับสู่ภาวะปกติ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รับคำสั่งให้ระดมนักวิชาการธรณีวิทยารวบรวมข้อมูลจัดทำข้อเสนอแนะและตรวจสอบอุปกรณ์เตือนภัยเช่นทุ่นเตือนสึนามิ กระทรวงศึกษาธิการได้รับคำสั่งให้บรรจุเรื่องการปฏิบัติตนขณะเกิดแผ่นดินไหวและอุบัติภัยต่างๆในหลักสูตรการเรียนการสอน กระทรวงคมนาคมได้รับคำสั่งให้ตรวจสอบความแข็งแรงของโครงสร้างพื้นฐานด้านการเดินทางทุกรูปแบบ สำนักนายกรัฐมนตรีได้รับคำสั่งให้ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสรุปมาตรการเยียวยาผู้ประสบภัยและเป็นศูนย์กลางการกระจายข่าวสารที่ถูกต้อง นายจิรายุกล่าวว่าความคืบหน้าในการดำเนินการตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีจะถูกนำเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้